เอาละพี่น้องทุกท่านครับก็ เป็นช่วงเดินทาง สำหรับเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะฮะ ผมก็เริ่มเดินทางออกจากบ้านพักนะครับในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี ที่หมายก็จังหวัดเลย ตอนนี้เติมน้ำมันเต็มถังเลยนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้นะครับ น้ำมันเต็มถัง จะทำระยะทางได้ กี่กิโลเมตรนะครับผมเคยทำสถิติไว้1ถังไปกลับ นะครับหน้าเทศกาลเนี่ย จะมาดูกันที่ว่า ปีนี้นะครับ ปีใหม่ 2567 ผมจะทำสถิติเดิมได้หรือไม่น้ำมัน1ถังไปกลับปทุมธานีจังหวัดเลย ไปเดินทางครับพี่น้องทุกท่าน ช่วงนี้เป็นจังหวะรอยต่อ นะครับ พื้นที่ อำเภอภาชี นะครับกับ อำเภอหนองแซงจังหวัดสระบุรีนะครับ คือผมเลี่ยงเส้นทางพหลโยธิน นะครับมาวิ่งทางรองนะครับทางระหว่างอำเภอเพื่อเข้า สู่ตัวเมืองสระบุรี นะก็จอดพักรถด้วย อยู่ระหว่างรอ รถไฟ นะครับเส้นทางรถไฟเส้นนี้คือ จาก กรุงเทพมหานครมาชุมทาง บ้านภาชีแล้วก็ เป็นเส้นทางสายอีสาน นะครับ เส้นทางรถไฟสายนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า เป็นรถขบวนไหนเนี่ยตอนนี้ 3 ทุ่มครึ่งผมไม่มั่นใจ นะครับไม่มั่นใจว่าเป็นรถสายไหน ครับตอนนี้ก็เวลา เที่ยงคืนนะครับ11 นาที นะผมก็จอดพักรถที่แถวๆบริเวณจุด ชาร์จนะรถยนต์ไฟฟ้านะครับส่วนน้ำมัน นะครับตอนนี้เดินทางมาแล้ว211 กิโล200 เมตร <laughs> น้ำมันยุบลงไป ครึ่ง นะครับครึ่งขีดบนนะครับ ไม่รู้ว่ากี่ลิตรปะ เดินทางกันต่อตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ อำเภอวิเชียรบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์โดยใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 21 สระบุรีหล่มสักนะครับ ปะ เดินทางครับผม และนี่ก็เป็นช่วงจังหวะนะครับกำลังจะเดินทาง ใช้เส้นทาง หล่มสัก ชุมแพนะครับโดย จะขึ้น อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว นะครับในจังหวัดเพชรบูรณ์ ก็จะขึ้นเขาละทีเนี้ย ก็เป็นช่วงเขาที่มีทางคดเคี้ยว นะครับ หน้าฝนนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังแต่ช่วงนี้ฤดูหนาว ไปแบบเรื่อยๆสบายๆตอนนี้ผมมาแบบเหงาๆนะฮะ <laughs> ไปเดินทางกันต่อครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงข้ามภูเขานะครับ ที่เป็นเหว เรียกว่าสะพานห้วยตองนะครับ และแล้ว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 ก็มาถึงจุดหมายปลายทางครับพี่น้องทุกท่าน ที่เวลา ตี 5นะครับ จากที่เดินทางจริงๆก็2 ทุ่ม นะครับ รวมแล้วก็ 9 ชั่วโมง กับระยะทาง 540 กิโลโดยประมาณนะครับ แล้วก็ใช้ ระดับน้ำมันไป เกือบครึ่งถัง นะครับเหลืออีกนิดนึงก็จะถึงครึ่งถังอันนี้คือ เป็น ระดับน้ำมันที่ผมใช้ปกติเลยด้วยระยะทางแบบนี้นะฮะ นี่แหละครับก็คือทริป A นะครับสำหรับน้ำมัน ครึ่งถัง ตอนนี้ผมก็อยู่ในพื้นที่จังหวัดเลย นะครับโอ้ต้องบอกว่าบรรยากาศข้างนอกกับข้างในตรงนี้ ข้างนอกหนาวกว่าน่าจะ 17-18 องศา อ่ะ ก็ ขอจบเรื่องราวแบ่งปันเรื่องของการเดินทาง นะครับทริปแรกขามาลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับพี่น้องทุกท่านและเดี๋ยวกันพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปขอบคุณสวัสดีครับ